ตั้งแต่สมัยอยุธยามาจนต้นรัตนโกสินทร์ ด่านสิงขรถูกใช้เป็นเส้นทางเดินทัพศึกพม่ารบสยามบ่อยครั้ง แต่ปัจจุบันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา กลายเป็นด่านผ่านแดนสำคัญของภาคกลางตอนล่าง และถือเป็นเส้นทางขนสินค้าข้ามแดนสำคัญระหว่างไทยและพม่า ขณะที่กุยบุรีหรือเมืองกุยสมัยอดีตเป็นเมืองหน้าด่าน ซึ่งสยามใช้เป็นสถานที่ยันทัพพม่าที่เคลื่อนทัพเข้ามาทำศึก ไปติดตามกับจอร์จ เจอนั่นเจอนี่ หากมองเผินๆเนินดินที่เห็นอาจไม่ต่างจากกองซากปรักหักพังของสิ่งปลูกสร้างทั่วไป แต่นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่บ่งบอกว่า บริเวณนี้คืออาณาเขตของเมืองกุย เมืองโบราณที่มีมาแต่เก่าก่อน
ผมอยู่ที่ป้อมยันทัพพม่านะครับ สมัยโบราณนะครับ ซึ่งตรงนี้คือที่ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หรือที่ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ระบุว่าตรงบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของเมืองกุยเก่านะครับ ซึ่งด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้คือเนินดินนะครับ ซึ่งคาดว่าเป็นจุดที่ทหารไทยเนี่ยใช้เป็นป้อมในการตั้งสกัดทัพพม่าที่จะเดินทางเข้าตีกรุงศรีอยุธยาครับ
กำแพงเมืองถูกสร้างใหม่ไม่นาน แต่ผุพังไปพอควร เช่นเดียวกับศาลเจ้าเมืองที่อยู่ในสภาพคล้ายถูกทิ้งร้าง พื้นที่โดยรอบกลายเป็นที่เก็บของเก่า และค่อนข้างรก ก่อนหน้านี้คนในพื้นที่พยายามรื้อฟื้นป้อมยันทัพพม่า เพื่อรักษาไว้ซึ่งหลักฐานที่บ่งบอกว่าที่นี่คือเมืองกุยในอดีต สมัยอยุธยามาถึงต้นรัตนโกสินทร์ เมืองกุยเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญ มีวัดกุยบุรีเป็นศูนย์กลาง มีแม่น้ำกุยบุรีไหลผ่าน และหากเกิดศึกพม่ารบสยาม ก็ต้องยกทัพผ่านเมืองกุยแทบทุกครั้ง และแน่นอนจุดที่จอร์จกำลังเดินผ่าน ครั้งหนึ่งเป็นพื้นที่สู้รบ ซึ่งชาวเมืองกุยเคยใช้เลือดอาบแผ่นดินเพื่อรักษาเมือง ผู้รู้บอกว่าในรัศมี 2 กิโลเมตร จากวัดกุยบุรีรวมถึงป้อมยันทัพพม่า เคยพบสิ่งปลูกสร้างสมัยเมืองกุยอยู่หลายแห่ง แต่ถูกทำลายไปมากในช่วงการสร้างถนนเพชรเกษม ที่ตัดผ่านกลางใจเมือง ถนนสายนี้แบ่งเมืองกุยโบราณออกเป็นสองฝั่ง ที่สำคัญคือตั้งแต่ย้ายที่ตั้งเมืองจากกุยบุรีไปประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่เมืองกุยโบราณก็ถูกลืมเลือน สิ่งปลูกสร้างและร่องรอยทางประวัติศาสตร์ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา หน้าประวัติศาสตร์ระบุถึงเมืองกุยหลายครั้ง ที่เด่นชัดคือสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้ให้ขุนศึกไปตีเมืองตะนาวศรีเพื่อไถ่โทษ จากเหตุที่ตามเสด็จไม่ทัน และพระองค์ต้องตกอยู่ในวงล้อมทัพหงสา เมื่อครั้งศึกยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา หลังเสร็จศึกตะนาวศรี พระยาศรีไสยนรงค์หรือชื่อเดิมคือพระศรีธรรมรัตน์ได้รับการแต่งตั้งให้รั้งเมืองตะนาวศรี แต่กลับคิดกบฏ เจ้าเมืองกุยมีใบบอกไปยังกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศจึงให้พระเอกาทศรถยกทัพไปปราบ โดยใช้เมืองกุยเป็นจุดตั้งทัพ ก่อนยกข้ามไปยังตะนาวศรีทางด่านสิงขร
เราส่งคนอยู่ที่ด่านสิงขรนะครับ ตำบลคลองวานอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับพี่จ๊อบ ในอดีตนะครับเคยเป็นเส้นทางสำคัญนะครับ ในการยกทัพ มาสู้รบกันระหว่าง พม่ากับไทยหรือพม่ากับสยามเมื่อก่อนนะครับ
ใช่ครับ
มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่มอบหมายให้พระอนุชานะครับ คือสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ย ยกกองทัพนะครับ มาตีเมืองตะนาวศรีนะครับ เพื่อควบคุมตัวพระศรีธรรมรัตน์นะครับ ซึ่งเป็น อดีตทหารเอกเลยนะครับ ที่มาครองเมืองตะนาวศรีแล้วถูกระบุว่า เป็นกบฏ
ทั้งด่านสิงขรและเมืองกุยเป็นเส้นทางเดินทัพในศึกพม่ารบสยามอีกหลายครั้ง หนึ่งในนั้นคือศึกสงครามเก้าทัพ สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
นี่เป็นจุดหนึ่งในสงคราม ที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพนะครับ เป็นเส้นทางที่พม่า ตอนนั้นมีกษัตริย์คือพระเจ้าประดุงจะมาตีประเทศไทยตีสยามนี่แหละครับ
ครับ อืม
ก็ ทำจัดขบวนทัพเป็น9ทัพ
ครับ
มาทาง5ช่องทางในประเทศไทยด่านสิงขรที่ข้างหลังเรานี่ก็เป็นหนึ่ง ในเส้นทางที่เข้ามาเพื่อจะลงไปตีทางใต้นะครับ
ด่านสิงขรเป็นทางเชื่อมสองฝั่งทะเล คือฝั่งอ่าวไทยทะเลตะวันออก ด้านเมืองกุยหรือประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบัน และฝั่งมหาสมุทรอินเดีย ทะเลตะวันตก ด้านเมืองมะริดและทวาย เพราะบางช่วงในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทั้งมะริด ทวาย และตะนาวศรีอยู่ในความปกครองของสยาม กระทั่งยุคล่าอาณานิคม อังกฤษเข้ายึดพม่า และขอแบ่งเขตแดนกับไทย โดยได้ยึดเอาตะนาวศรี มะริด และทวายไปด้วย
ด้านหลังผมคือเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ ตรงบริเวณนี้เรียกกันว่าด่านสิงขรนะครับตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ แต่ว่าตามเอกสารทางประวัติศาสตร์เท่าที่ผมอ่านนะครับ ตรงบริเวณนี้อาจจะไม่ใช่จุดแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าในสมัยอดีตนะครับ แต่น่าจะมีการ ปักปันเขตแดนกันใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ โดย ประเทศอังกฤษนะครับ ที่เป็นเจ้าอาณานิคมของพม่าในสมัยนั้นนะครับ เป็นคนขอให้ ทางการสยามสมัยนั้นนะครับ ใช้บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีเป็นจุดแบ่งเขตแดนนะครับ ทั้งที่ความจริงแล้วนะครับ บริเวณหลักเขตแดนเดิมน่าจะอยู่ที่ตำบลสิงขรนะครับ ใน เมืองตะนาวศรีในฝั่งพม่าในปัจจุบันนะครับ
หลังอังกฤษคืนเอกราชให้พม่า ทวาย มะริด และตะนาวศรีก็อยู่ในปกครองของพม่ามาถึงปัจจุบัน และด่านสิงขรเปรียบเสมือนประตูเชื่อมสองประเทศ เพราะมีการจัดตั้งด่านผ่านแดนที่นี่ ด่านสิงขรถูกใช้ในการขนส่งสินค้า รวมทั้งการข้ามไปมาระหว่างไทยกับพม่า ใกล้กับด่านเปิดเป็นตลาดการค้าชายแดน สินค้ามีหลากหลาย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ รวมทั้งกล้วยไม้ตะนาวศรี
ก่อนหน้าที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ที่นี่ก็จะคึกคักนะครับ แต่หลังจากโควิดผ่านไปนะครับ รู้สึกว่าระยะนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะซบเซาลงไปเยอะนะครับ และที่สำคัญคือณเวลานี้เนี่ยในฝั่งของ ประเทศเพื่อนบ้านของเราคือพม่านะครับ ยังไม่ค่อยสงบนะครับ มีการ เขม็งเกลียวกันอยู่ครับก็เลยทำให้ ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ ตลาดค้าชายแดนแห่งนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตลาดไม่ได้ปิดนะครับ ตลาดเปิดอยู่นะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ยังแวะเวียนมาได้นะครับ
ความไม่สงบในพม่า ทำให้เวลานี้ด่านสิงขรปิด
เผื่อพระเจ้าประดุงจะให้ใช่ไหม
ไม่อนุญาตให้ผู้คนข้ามแดน มีเพียงรถบรรทุกสินค้าที่ข้ามแดนเข้าไปขนถ่ายสินค้า ตลาดชายแดนด่านสิงขรชั่วโมงนี้ จึงค่อนข้างหลับไหล